Under อะไรสักอย่างอะ
เพลงเย็น
เพลงเชี่ยนี่อีกแล้วโอ้โหคิดว่ามันจะทำกวางน่ากลัวไอ้เหี้ยนกน่ากลัวสุดแล้วเนี่ยกวางไม่มีความน่ามันเอาชื่อตาม Steam เหรอวะ
ใช่ใช่มันเอาชื่อ
ไอ้เหี้ยแล้วดูสภาพชื่อกูเว้ย
ปีรัญญาใครวะ ปีรัญญาน่ารัก
ปริญญาแม่งเนี่ยมันอ่านยังไงเป็นปันปริญญาไว้อะ
เปิดคลิปไหม เปิดคลิปไหมหรือเอาเลยพี่ชีสพี่ชีส
พี่ชีตพี่ชีต <laughs> ชีตกูไม่กูเรียกลิขสิทธิ์กูชีต
กูก็ไม่ได้คิดว่าแบบกูจะเปิดคลิปยังไงด้วยเฮีย
เอาเข้าสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับเกม
ไม่ได้ครับ
มึงรู้ไหมมัน
เกมมักที่แปดนะครับผมมักทั้งแปดเป็นเกมที่เอาจริงแล้ว
นั่นมัน นั่นมัน มึงรู้ไหม
ต้นกำเนิดนั้นเป็นยังไงช่างแม่มันเอาเป็นว่าเกมนี้สนุกมากนะทุกคน
มึงรู้ไหมชื่อ ชื่อนั้นน่ะแม่ง <laughs>
เอาว่าเกมนี้สนุกสนุกจริงๆนะดูจากตา
คือมึงแย่งกันพูดอ่ะไอ้ซัด
ตาแต่ละตัวของพวกกูนะครับแบบว่าตาถลนมากเลยนะ
ไม่ชอบไม่เที่ยวแฟร์หรอ
โอเคเริ่มคลิป
เออโน
เอาไอ้สัสอะไรวะ
โอ้ยพวกมึงเน็ตกากอ่ะกูจนเลดี้อยู่
ออกเกมไม่เป็นนา
เกมนี้
คนเดียวแล้วไอ้เหี้ยโง่ไอ้ท็อปเอ้ยไอ้โอมเน็ตกากสุดไอ้เหี้ยโอมเน็ตกากสุด
มึงนอนมึงเลยดิ ไอ้กูก่อนพวกมึงได้ซ้ำไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
คอมแรมสี่เล่นมักได้ปะวะ
ปรับ
เล่นได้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 หมดเลยเกม
เล่นได้เล่นได้
เกม
มันออกขนาดนั้นเลยอ่ะเออ
เกมมันกระจอกขนาดนั้นแต่แม่งโคตรจะเล่นยากไอ้สัส
เออ
เฮ้ยก็เล่นความยากระดับเกม
เล่นยาก
เล่น
เมอร์ดิ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไหมล่ะ กูเล่นเกมเมอร์เนี่ย
มึงเป็นเกมเมอร์ไม่ใช่เหรอพัด
เอาว่าสวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยวกูพูดดีๆก่อนไอ้ควายเอ้ยแม่งตอนนี้ครับอยู่กับ
เนี่ยกูเลือกเกมเมอร์มาเนี่ย ไม่เราเปิดไปแล้วเว้ยเราเปิดไปแล้ว
มึงจะเปิดเองแล้ว
อยู่กับวี จี นะครับอยู่กับเอ่อแล้วก็ไอ้เหี้ยขี้เก๊กอีกคนเดิมเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ
มึงเรียกกูโอดาก็ได้มึงต้องเรียกวีจีเฮีย
ไอ้สัสมึงไม่ต้องเรียกกูว่าขี้เกียจอะไรไอ้เหี้ย
เอาหินมาเป็นอันนี้ได้นะเอาหินมาทุบบล็อกเอามาทุบไม้อะเออทุบไม้อะ
อืม
ถ้าคำใครสงสัยว่าทำไมอยู่ดีผมต้องมาเล่นเกมนี้กันนะครับก็เป็นตำนานใหม่อีกแล้วนะครับเกมนี้นะครับ
ตำนานใหม่อีกแล้วเหรอวะไอ้สัสไอ้เหี้ย
เฮียคำพูดที่คุณนะตำนานใหม่เนี่ย <laughs> สร้างตำนานใหม่
ตำนานใหม่อีกแล้วเหรอวะไอ้สัสไอ้ปัญญา
ตำนานใหม่ตำนานใหม่
อะไรปัญญาอ่อนนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่นั่นละตั้งแต่อ่าเก้าสิบเก้าไนท์ละถ้าใครไม่รู้ถึงความสนุกของเกมนี้ง่ายๆก็คือดูจากหน้าตาตัวละครของพวกกูแต่ละตัวแล้วก็น่าจะรู้แหละนะมันหน้าตาอุบาท
เอาเอาหินมาทุบไง
โง่
มากนะไอ้เหี้ยมันโคตรโง่เลยไอ้สัสเฮ้ยกูเจอหมู่บ้านแล้ว
โง่ เหี้ยเป็นไรวะเนี่ย
ซึ่งเอาจริง seed seed เกมนี้มันมีหลาย
เฮ้ยมึงเจอว่าแล้ว
seed นะซึ่งถ้าถ้าดูที่พื้นก็คือแบบว่ามันมันจะที่จริงหญ้าสีเขียวจะสวยสุดแต่ว่าสงสัยเราโชคร้ายหน่อยเราจะได้หญ้าสีทานอสนะสีม่วงม่วงตอนนี้กูเจอหมู่บ้านแล้วกูเจอหมู่บ้านแล้ว
ไอเสียงกูเบาเอ้ยในคลิปเออใช่
ปั้นอะไรอย่างนั้นไหม
ไม่เบานะ
มันมันถ้ามึงไปกดแล้วมันจะได้บัฟนะเว้ย
<laughs> ไปกดนั้นได้บัฟนะเว้ย
กูมันเบาเพื่อนเบาเบาสุดในบรรดาแล้วกูไปดูมา
เอ้ยไม่เป็นไรคลิปนี้ดังคลิปนี้ดัง
แล้วก็เบาระดับที่แบบ
คลิปนี้ดังอยู่คลิปนี้ดังอยู่เอ้ยได้ไงได้ได้แผนที่แผนที่เรือมาละซึ่งเอาจริงไหมแผนที่เรือแม่
แล้วก็
ท็อปไปเปิดเอาบัฟให้หน่อยท็อปไปเปิดเอาบัฟให้หน่อยรูปปั้นอ่ะเออ
งไม่จำเป็น เออท็อปท็อปเปิดอัลบั้มดิท็อปเปิดอัลบั้มท็อป
เออรูปปั้นอ่ะเปิดเอาบัฟให้กูหน่อยเออท็อปไปเอา
สำหรับกูมันโคตรเบาเลยอะ
golem นั่นให้หน่อยท็อปเห็นไหมตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ย golem เลยไอ้สัตว์
ไปเอา golem ให้หน่อยตรงนั้นอ่ะ
ไปเอาไปเอา golem มาให้หน่อยเฮียกูอยากเลี้ยง golem ว่ะ
เหี้ยมึงอยากให้กูตายอ่ะนั่นเลยเหรอ
ก็อยู่กันสามคนมันจะกลัวอะไร
โอ้ไอสัตว์เอ้ยมึงจัดการเองแล้วกันนะไอเหี้ยอย่าให้มันมาถึงกูนะไอสัตว์อย่าไปตีนะเว้ยคนใน
อ๋อมันเก็บ แล้ว
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
หมู่บ้านอ่ะ
จะ
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ยกูพูดไปพี่พีแล้วเนี่ย
มึงก็ดูในแผนที่ดิมึงกด มึงกด M ดิวะไอสัตว์โอ้ยนี่ขี้เลย
อ๋อ กูลืมกูไม่ได้เล่นนาน
มันกด M ได้ เหี้ยเอ้ย
กูรู้ว่า
เอาแล้วกูจะขุดหินยังไงวะ
อ๋อมึงต้องมึงต้องเอาหินก่อนมึงต้องมีหินก่อนถ้ามึงไม่มีมึงมานี่มึงนี่
กดกดเก็บหินตามทางอ่ะ
มานี่มานี่มึงมาหากู
หิน
มันจะมืดแล้วอ่ะ
มีหิน
มึงมาหากูมาหากูมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยท็อป ตาแม่งก็ถลนไอ้เหี้ยมานี่
อยู่หลังมึงอ่ะ
เออเดี๋ยวกูแบ่งหินให้นะ
เนี่ย
ไอ้ท็อปมึงมาช่วยกูตีตัวนี้ก่อน
ไปหามาจากไหนวะ
ไอ้ท็อป
มันมีปุ่มอะไรบ้าง
ไอ้ท็อปมารับ buff เร็ว
เชื่อกูไหม
กดแท็บกดแท็บเพื่อคราฟของ
ปุ่มมีแค่กระโดดมีแท็บเพื่อเปิดเอาเออเออช่างแม่งตีก่อน มึงตีเป็นไหม ระวังตายหาด้วยท็อปท็อป <laughs> ไอ้ท็อป
เออ กูจะตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงบอกช้าไปอ้ายกูจะตาย
ตีตีตีแค่ตัวเดียวเองเฮ้ยไอโอมึงจะดิ้งหาพ่อมึงช่วยเพื่อนมึงก่อน ไอโอม
เออใครตีกูวะ
ล้าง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 โอ้กูตายตายตาย
เออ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 มาค้ำเออค้ำของอยู่ค้ำของอยู่
ระวังตายเฮีย
กูค้ำของอยู่ค้ำเว้ย เออไปนึงไปนึงไอ้เหี้ยกูยังไม่กินข้าวเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่งกินข้าวก่อนนึง
อีไอสัตว์โดนกูไอเฮียไอตัวเฮียนี่คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเราเรียกมันว่าอะไรจิ้งจกนะจิ้งจก
เออจิ้งจกไอ้เหี้ย
จิ้งจกกลายพันธุ์ไอเฮีย
กูจะตายไอ้เหี้ย
ออกไปก่อนออกไปก่อน
ไอ้เหี้ยแล้วก็มีตัวมาไล่กูลาก่อนไอ้เหี้ยเพื่อน
วิ่งก่อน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 
อย่าอย่า
จ๋าเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ ไอเฮียท็อป
ไอ้เหี้ยนี่ทำไอ้เหี้ย
มึงไอเฮียรับน้องเกมใหม่ไอสัตว์กูบอกแล้วเกมเฮียนี่มึงเอาเฮ้ย
ก็อยู่กันสามคนมันจะกลัวอะไร กลัวจะเป็นขึ้นเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียคืนแรกจริงไหมเนี่ยไอสัตว์อะไร
ตอนนี้ไหนไอ้เหี้ยแม่ง
มันมันบอกว่าจะไปอะไรนะเอาโกเลมโกเลมพ่อมึงแค่นี้ยังตายเลย เอาละไอ้เฮียกูจะไม่ชุบ
ชุบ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 
ไม่ชุบไอ้เฮียโอมไอ้ท็อปอยู่ไหน
ไอชาชั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปชุบเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยชุบไอ้เฮียโอมอ่ะท็อปมึงเอาอาหารไปนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูเอาอาหารให้มึงก่อนไปแบ่งแบ่งกินนะ
กูจะตายแล้วพวกกู
เดี๋ยว มึงเห็นเห็ดตามทางตามพื้นเงี้ยมึงเก็บได้เลยแต่ยกเว้นเห็ดสีชมพูนะเห็ดเห็ดสีชมพูแม่งโคตรกากอะ
เออเก็บแล้วมันกินได้นะ เราควรจะขุดแร่ให้เร็วที่สุดอะเราต้องควรจะเอาตอนนี้เราควรจะได้ทองแล้วเว้ยตอนนี้
ยังไงก็ได้พี่
แล้วก็ Open Inventory ครับ
ไม่งั้น เราจะสู้กับบอสลำบากอะไม่ใช่หรอก
Wood Plank
เราต้องขุดแร่เราต้องใช้อะไรบ้างกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคือเราต้องใช้อะไร
ขวากด E
บ้าง
pickaxe pickaxe pickaxe
หมู่บ้านนี้น่าจะยังมีประโยชน์อยู่นะเพราะงั้นเดี๋ยวค่อยฆ่ามันทีหลังแล้วกัน
pickaxe ไอ้ กูเห็นมันโบสถ์ทางนู้นด้วยอะทาง ที่กูเดินมาทางที่เราเกิดอะจุดที่เราเกิดแรกๆอะ
กูไม่มีกูไม่มี pickaxe ไอ้เหี้ย
pickaxe pickaxe ไม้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 ใครไม่มี pickaxe ไอ้เหี้ยมึงมีขวานไอ้เหี้ยไอ้มิทิวแล้วไอ้สัตว์
ไม่มีอ่ะ แต่กูทำ pickaxe ไม่ได้ต้องใช้อะไรเนี่ย
ฟินฟินฮะไหน
อ๋อที่
อ๋อเอาไปทำอาหารไงมัน craft แล้วมีคน craft ไปแล้วถ้าจะไม่ผิดเออเราเรา ปั๊มเหล็กกับปั๊มถ่านหน่อยเอาเข้าเตาหน่อยเราต้องการด่วนเลย
ประเด็นก็คือเกมนี้ถ้าจะสู้บอสต้องใช้
โอเค
perk นะ
ใช่มัน perk มันดีมากเลยก็คือเปิดตามหีบตรงนั้นอ่ะมึงเห็นหีบตามทั่ว
ถามจริง
map แม่ก็นั่นแหละเปิดเอา
หีบหีบดำหีบที่มันเป็นกล่องดำๆก็คือหีบฟรีนะหีบกากสุดก็คือหีบไม้ซึ่งเอาตรงแล้วเริ่มต้นก็เปิดแค่หีบไม้ได้แหละเพราะว่า
เออเปิดได้
ราคาแม่งดีสุดแล้วหมายถึงมันมันสูงสุดแล้ว
โอเคปับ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 มาแล้วคือแล้วเว้ย
โอ้ย โอ้ยกูกินอาหารครับกินยังไงวะ
ตอนคืนก็ฟาร์มเงินด้วยนะไอ้พวกเคียเนี่ย
ติดติด มาแล้ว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 
อะไรมา
คราฟดาบก่อน มาแล้วมันมากันแล้วไงมากันแล้วมากันแล้วพวกพวกมอน
อ๋อ มากันแล้ว
โอ้ โอ้เจ็ดระวัง
โอ้
ระวังหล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 ังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้ย โอ้ยเคียเจ็บไอ้สัตว์
ล้างเหรอ
โอเคโอเค
ล้างล้างล้างเต็มเลย
ชุบหลบก่อนประหยัดจะไม่ได้ด้วยโอ้ยสตอย
ไก่ไก่ไก่ไอ้เหี้ยไก่
ตีไกลตีไกล
ไก่ไก่ ไก่ มีไก่ด้วยเหรอวะเฮีย
เรียกมาได้เอิร์ธเรียกมาได้เอิร์ธเลยเฮียเรียกมาได้เอิร์ธเลยเรียกไก่เนี่ยไอ้เหี้ย
มันเหมือนไก่ไอ้เหี้ย
เออไอ้เฮียเกิดเรียกไก่
มันเหมือนไก่โอ้ย
กูเรียกจิ้งจกไอ้เฮีย
มันก็คือไก่ไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่โอ้ยมันตีกูโดนได้ไง
อ๋อแล้วโดนโนไอ้เหี้ยควิกโนสโคปโดนกูไอ้เหี้ย
ฮะ ควิกโนสโกมาไงวะเฮีย
ไปกินก่อน
เช้าแล้วเช้าแล้ว
มันปาหินอัดกูไงเข้าใจไหม
เฮ้ยมึงถ้ามึงมีตังพอเจ็ดสิบห้าบาทมึงไปซื้อขวานก่อนนะขวานนี้แรง
อะไร
อุ้ยสัตว์เอ้ยจะตายเหลือสิบสาม
เฮ้ยใครอยากได้กล่องดำไหม
แอนวิวมันทำอะไรได้โอ้ยกูเกือบ
ช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนไอ้ท็อปจะตายแล้วว้า ตายแล้ว
พูดมากมึงตายห่าเลย
มึงตายไอ้เหี้ย
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปวิ่งมาทางกูวิ่งมาทางกู
ไม่เป็นไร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 ชุบชุบชุบหน่อยชุบตรงไหนตรงนั้นน่ะชุบหน่อย
ตีก่อน
โอ้ยโอ้โหมันโยนอย่างนี้เลยเหรอ
อือ
โอ้ยช่วยกูหน่อย
ชุบหน่อย
ช่วยช่วย
โอ้ my god
ชุบหน่อยกูกูมีดาบเราตรงพื้นอ่ะ
ช่วยหน่อย เอ้ยเฮ้ยสี่สิบสองวิ
เออชุบตรงนั้นก็ได้นะไอ้ท็อปไปลูกปั้นดิกดชุบได้ปะ
อ๋อใช่อ๋อมันต้องใช้ตังค์ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ช่วงต้นเกม
อ๋อถ้าลูกปั้น
กูงก
เฮียแล้วกดชิปแล้วกดแท็บมันอันนี้ไอ้ห่าเฮีย
โกเลมช่วยกูด้วย
โอเคได้โบสแบบมา
เฮ้ยกูไม่อยากสู้กับโกเลมกูไม่อยากสู้กับโกเลม ไอ้สัสโกเลมนี่เป็นตัวที่กูไม่อยากสู้สุดละ
ขอขวานคืบคืนหน่อย
โอ้ยกูไม่อยากสู้กับโกเลมไอ้เหี้ยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน เพื่อนกูไปไหนหมดเฮ้ย
ไหนวะ
ไม่มี pickaxe ไอสัตว์ไอเหี้ย pickaxe อยู่กับใครอ่ะก็ไปตีมันดิ
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่าเสียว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 
โอ้ยท็อปเอาของมาหน่อยเอาของเอาขวานมาหน่อย
โอ้ย
โอ้ยโอ้
ขวาน ขวาน pickaxe
โอ้โอ้ what the fuck เลือดเหลือ
ไปช่วยพัดไปช่วยพัด
เออ
หนึ่งไอ้เหี้ยเลือดเหลือหนึ่ง
อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ตอนเนี้ย
ไอ้มา
ช่วยพัด
พัดพัดมันจะตายหายแล้ว
เราจะสู้กับบอสด้วยสภาพที่อาวุธมีแค่นี้เนี่ยนะ
ไอ้สัตว์ เลือดเอ้ยไอ้อมระวัง
ได้อยู่รู้อยู่รู้ มันมีจังหวะตีมันไม่ได้ขนาดนั้นเออ
อือ อือ บอกว่ามีจังหวะตีคือไอ้เหี้ยแต่กูไม่ชอบโกเลมสุดละมันขว้างก้อนหินไกลเกิน
ปึ๊บหลบก่อน มันก็ hitbox มันก็อยู่แค่ใกล้ๆเราเอง
เออ
เฮ้ย
เออ
ผิวเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้เหี้ยยาในโคนันไอ้สัตว์
<laughs>
วังก็แตกไปแล้ว
เออ
<laughs>
เก่งตายแหละเหี้ย
<laughs>
ท็อปตีหลังมั้ย
แม่ง cooldown ไม่มี
โอเค
อ้าวเรียบร้อยตายแล้วไอ้เหี้ย
รอชุบไอ้เหี้ยโอม
โอ้ร้อยกว่าวิ
กูร้อยวิไอ้เหี้ย ตายบ่อยไม่ดีนะจ๊ะแต่กูนี่แหละไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรกูไปชุบรูปปั้นก็ได้วะ กูยอมชุบรูปปั้นเลยมา สามสิบเลยนะเว้ยอ่ะ
เอ้า เอากูเกิดแล้วเอากูเกิดแล้ว
ตั้งสามสิบเนี่ย
เฮียขอตังค์เอา buff หน่อยไม่มี buff เล่น
มี buff มันเป็น buff เหรอวะไอ้ไอ้บนเนี่ย
มัน ใช่ใช่มันเป็นพวก passive perk อะไรว่ากันไป
โอ้มันไม่มีของ
ท็อป
craft ดีๆเลยเหรอวะ
มันค่ำแล้วเพื่อน
มืดแล้วเหรอ
มืดแล้วใช่แล้วมันก็มาแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่มีอาวุธไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ย
ถามจริงไอ้สัตว์
ใครมาใครมา
ถ้ารู้คือตอนนี้คือยังไม่เห็นเลือดบอสปรากฏอยู่
บอสมันมาคืนที่สี่เปล่า
ไม่รู้แต่ต้องรู้ตอนนี้กู
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเต็มเลย
ไม่มีอาวุธโว้ย
โอ้ยกูจะตายกูตายแน่เลยไอ้เหี้ย
อย่าท็อปอย่าท็อป
โอ้โหเป็นล้านเลยไอ้เหี้ย
ปิรันย่ากูมึงวิ่งมาทางกูสิ
ไหนวะ
เดี๋ยวทำไมคนมันไล่ไอ้ท็อปอ่ะท็อปมึงไปตีคนเหรอ
อ้าว ฮะจริงปะเนี่ย
เนี่ยมันตีไอ้ท็อปไปตีคนจริงด้วย
<laughs>
<laughs> เสียงไหม
จบไรเฮ้ยเราต้องทิ้งเราต้องทิ้งหมู่บ้านนี้แล้วไอ้สัตว์
เอ้ยแป๊บนึงเพื่อนอย่าเพิ่งคนตายด้วยกันนะคนตายนะนะ
โน่
ว้า
<laughs> ท็อปแตกต่อหน้ากูเลยไอ้สัตว์
คนตายแล้วนั่นน่ะ ช่วยกูด้วยเป็นคนเป็นคนเป็นแสนแขนไม่ได้จับไอ้เหี้ย
ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนั้นเราก็จะไปเปิดกล่องเขียวมันได้ละเดี๋ยวกูเปิดกล่องเขียวเออไอสัตว์แม่งอะไรเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะเป็นเหี้ยอะไรล่ะ
ช่วยกูด้วยเฮีย
ฮะไหน
เกมคุยเลยวะเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยแค่สองสามตัวเอง
ดาบดาบมาดาบมา ไม่สวดกูไม่มีอาวุธไม่มีเฮียอะไรไงกูเลยไม่กล้าสู้
ไม้สวด ไม้สวด
ไม่คือมันแยกออกยากเกินไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหน้าตามึง
เฮ้ยท้องโอ้
ต้องวางเลยอะไอ้เหี้ย
หน้าหน้าตาไม่ค่อยต่างจากกอบบินเท่าไหร่
เออมันเขียวเหมือนกันหมดเลยไอ้เหี้ยเจ๊กูแยกออกไงแม่งบางคนไม่ถือถั่วคงกูคง
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอม
กูคงคิดว่าแบบเป็นคนมั้งไอ้สัตว์
ดาบ Excalibur ไอ้เหี้ยโอม Excalibur ใครอยากเล่นบ้าง
อะไร ไหนอะไหนไหนไหน
ไม่เอาไม่เอาเอาให้ท็อป ท็อปมันนี่
อ่ะ
ฮะ
อ่ะเฮียนี่
เอา Excalibur ไป
เฮียแย่ง
เอามึงจะแย่งมันทำไมเอาเอาเอาทองไปด้วยเอาไปเผาให้มัน
โกลเด้นซอส
เอาทองไปกูมี
โอ้ย
ทอง
แล้วควรจะปั๊ม
ทองให้
ทอง
อาหารแล้วนะกูก็ลืมว่าเราต้องปั๊มอาหารในพวกนี้ด้วย
เอาอาหารไปแบ่งกันนะกูมีให้อยู่ขนมปัง
ขนมปังอะนะ
มันต้องหาหมู่บ้าน
ก็เอา
โอ้ยเหี้ยแล้วของ
ใหม่แล้วเว้ยตอนเนี้ยนิดนึงเดี๋ยวกูออกไปผจญภัยก่อนนะทุกคน
ไปโบ๊ทก่อนไหม
ไปไหนโบ๊ทโบ๊ทคืออะไรอ๋อเรือเหรอ
ไปเรือไงไปเรือไง
ไปทำไมเรือ
เอ้ามึงจะจบเกมนี้ไหมก็ต้องไปเรือเปล่า
ไม่เอาอะไปเรือมันไปตอนไหนก็ได้เฮีย
ไม่ไปถึงแบบหาที่หลักปักฐานแล้วไงเออก็แบบนั่นคือที่หลักเรา
อ๋อไม่เป็นไรกูเห็นเรือแล้ว นี่ไม่เห็นเหรอไอ้ที่มันเป็นไอ้รูปตกใจบนใหญ่ๆบนแมปอะ
เสร็จแล้ว
เออก็นั่นแหละตอนนี้เราควรแบบว่าเน้นหา perk หาอะไรไง ไม่งั้นก็ตายหาเฮีย
เออ
เฮ้ยเฮียเอ้ย มันเจ็บนะ
กูต้องคาปิกให้ อ่าเชือกห้าเชือกห้า
ไอสัตว์เข็มฉีดยา
อ่าโอ้ยหนออ่ากูจะขุดเอาไม้ก็ขุดไม่ได้ใครมีขวานบ้างวะ
ไอสัตว์ได้เข็มฉีดยามาสองอันนี้
กูเนี่ย
กูมีขวานนะ
ต้องต้องต้องการอันนี้หน่อยนาวเลยอ่ะมาที่บ้านได้ไหมมาเมาอันนี้ก่อน เอาขวานมาให้กูหน่อยจะได้จะคราฟอันนี้จะคราฟนี้ให้จะคราฟไอ้ pickaxe ทองให้
เออมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งกูตีบอสอยู่เฮ้ยไม่ตีมอนอยู่กูบอกเลยว่าประสบการณ์เด็กใหม่ส่วนใหญ่ก็คือนะชอบไปตีหมู่บ้านเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ยใครจะแยกออกไอ้สัสมึงดูหน้ากูด้วย
เอาขวานไปเอาขวานไปอม
โหขวานนี้เลยดีอะนี่
ให้ยืมไหมเฮีย
ขอแล้วกัน เร็ว
ชิบหาย
เร็วหน่อยเดี๋ยวครับอันนี้ให้จุกไปหน่อยได้ไหมถ้ามันโผล่มามันมาแล้วข้างๆกูเลยวู้
ตัวอะไรอ่ะอ๋อกอบบินเหรอ
ตัวอะไรวะ
ชิวชิว
ไอ้ไอ้ goblin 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 ชิวอยู่ชิวชิวอยู่ชิวอยู่
เอาเอาขวานเอาขวานกลับมาเอาขวานกลับมาให้กูมาเฮ้ยระวังก็เอ้ยระวังอันนี้อยู่ข้างหลัง
แล้วก็ระวังด้วย ไปหนึ่งไปห นึ่งมันเล็งมันเล็งใครมันเล็งใคร
เอาขวานมาอม
ดอกไปดอกไปตรงนี้นะดอกไปแล้วดอกไปแล้ว ดอกไปแล้วดอกดอกไปแล้วดอกไปแล้วดอกไปแล้ว
เห็นละเห็นละ กอบบินนี่
ทำอะไรอ่ะ
จำไว้ท่านโจมตีมัน
มันจะตีมึงไงเอาขว้างเหรอ
มันปลาปะปลาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตีตีตีถอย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  ถอยถอยถอยว้าเจ็บ เจ็บในโลกเลยเอาถอย
โอ๊ย
โอ้ย
ไม่เปลี่ยนทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าเฮียนี่
ระวังระวัง
กูไม่เล่นด้วยกูไม่เล่นทั้งครอบครัวไอ้เหี้ย
ท่าใหญ่ท่าใหญ่ อืมอืมอืม
ถอยถอยถอย ท่าเฮียนี่ละ
ทุบไอ้ท่าท่าทุบท่าทุบทุบ
โอ๊ยไปทำอะไรอ่ะ
ท่านี้ต้องโดด
หลังหลังหลัง
ถ้าปล่อยดาบ ไปหนึ่งเดี๋ยวกูเคลียร์ลูกน้องให้นะมึงตีบอสไปตีบอสไปตีบอสไป ไม่เอ้ยมันจะเล็งกูดิ ชี้ชี้ไอสัตว์ชี้ ชี้ไอสัตว์ชี้
ท่าเฮียนี่ละ
ระวังระวังท่าทุบถอยหน่อยถอย
โอ้ยโอ้ยเต็มเต็มเลย
<laughs> ตายเลยเฮีย
ขี้แตก
ไอ้เหี้ย one shot กูเลยไอ้สัตว์กูกำลังหวดกับไก่อยู่แล้วอยู่ขึ้นมาเต็มหน้ากูเลย
อุ้ยอะไร
ปลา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 ท่าปลาท่าปลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไอ้เฮียเมื่อกี้ตัวเฮียอะไรแม่งหลอยหลังกูไอ้เฮียเฮ้ย
เชี่ยไก่
ท่าปลาแม่งเสียงโคตรน่ากลัวไอ้เฮีย
โอ้ย ไม่เห็นไม่เห็น ถ้าทุบเราทุบทุบ
เฮ้ยระวังไอ้โกเลม
มันตีเองได้
เหี้ยโกเลมก็มาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยวุ่นวายสัตว์เลย
ท็อปอยู่ไหนท็อปชุบไม่ได้แล้ว
มันปลามันปลา
นะ
มันบ้านกันได้บ้านใช้กันได้บ้านใช้กันได้
โอ้ยกอบ
โอ้ยหลังเต็มเต็มเลยปัดอะ กบลิน
ไอ้เฮียเอ้ยไม่ใช่กอบบินไอ้โกเลมไอ้เฮียโกเลมซอยยิก
ตีได้อยู่
กูวางไอวอไอ้สัตว์
ป่าหินไอ้วอ
เฮ้ยมึงอย่าดูถูกไอวอกูเลย
ปาปะ โอ้ยเจ็บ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 
ไอ้วอกูเลย
stamina กูหมด stamina หมด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดน
กูรีเลือดไม่ได้ไปหนึ่ง
อุ้ยอย่าโกเลม
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
แม่งกวนตีนกูโกเลมไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
ตีตีนี่จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เออ
อ้า
ไอ้วอลไหนวะมันคือไหนวะ
นี่ไงบอกนี่ไงสิ่งเหี้ยนี่มันกันไอ้เหี้ยท็อปได้เลยนะเว้ย
ไหนไม่เห็นเลย
อ่ะ
นี่คือสิ่งที่กันไอ้เหี้ยท็อปได้เว้ย
กันกูทำไม
อ๋อนี่
ไม่ใช่มึง
อ๋อใช่ใช่มันกันได้เออมันกันได้
ไม่ใช่มึงแบบนั้น
ไม่ใช่มึงร่างนี้ไม่ใช่มึงทำลายนี้ไม่ใช่มึงทำลายนี้
เจเชียร์ไก่ไฟ ไก่แดงเดี๋ยววะ
มากันแล้ว
เฮ้ยหมาป่าเหรอ
มากันแล้วมากันแล้ว
โอ้ยอืมเกือบ
โอ้ยฉันโอ้ยเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมาป่า
ท็อปเรา
เหี้ยโอ้
หมาป่านี่สู้ง่าย
ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
อ้า เด้ง
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
อะไรอ่ะ
เลย
อ๋อเฮียเว้ยนี่ไงมาแล้วเฮียไม่ใช่ไก่ไฟไก่สายฟ้า
ท็อปหลังแล้ว
โอ้ยหลังเลย
โอ้ย
เกมนี้มันไม่ปาหนีกูเลยไอ้เหี้ย
มันเลือกหมวดเกมเมอร์มา
ท็อปอย่าลืมว่านี่คือเกมเมอร์
เกมเมอร์เกมเมอร์ก็ ก็เกมเมอร์ครับ golem อีกโอ้ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยรถดาบ กูไม่ตีแรงอะไรเลย
แป๊บนึงพี่กูโอ้ย
ดาบเรายังดาบเหล็กอยู่ไงเรายังไม่เป็นแร่ขั้นต่อไปอยู่ถ้าเราเป็นแร่ต่อไปมันก็จะดีกว่านี้อยู่
มึงเอามันออกมานี่ดิไอ้เหี้ยมึงจะไปสู้กันเหี้ยอะไรตรงนั้น
นายจ๋ากูโดนลุม
โอ้ย <laughs> โอ้ย
พัดอยู่ไหนมันก็อยากรู้ไอ้พัดมันก็โดนลุมเหมือนกันไอ้พัดจะตายหาแล้วน่ะ
มานี่ดิไอ้สัตว์
มึงจะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
โกเลมเหรอฮะโกเลมเหรอ
มึง
โกเลมเหรอ
ตีกูไม่ได้หรอก
โกเลมเหรอ
มึง
ฮะฮะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเกือบโดน
โกเลมเหรอ โกเลมเหรอโกเลมเหรอ
ไอ้เหี้ยไก่ไก่ยิงเลยเวทมนต์ไอ้เหี้ย
เออไก่ยิงมันไม่ใช่ไก่ฟ้ามันไม่ใช่ไก่ไฟแม่งเสือกเจอไก่สายฟ้า
โอ้ย
ควายเอ
ร้อยกว่าวิจี
้ย กูว่ากูต้อง
ไอ้เหี้ยโดนสองชุดแตกไอ้เหี้ยข่วยเกมข่วยเลยวะเนี่ย
มานี่มาไอ้เหี้ยมานี่มามานี่มาดูไอ้บอกกูดูไอ้บอกกูดูไอ้บอกกู เห็นไหมมันกันได้
<laughs> ตีเบ้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูตีไงไอ้เหี้ย
แม่งยังตีเหี้ย
ถามจริงไอ้เหี้ย
บอกแล้วว่า perk เกมนี้มันโหดมึงจะต้องมีเงินเยอะๆเพื่อเอาไปเปิดกล่องเอาชีวิตรอดกันให้ได้นะ
กูตีกับไก่ฟ้า โอ้โหไอ้เหี้ยมึงถามกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวหาอะไรไล่กูเต็มเลยเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์เอ้ย
อ้าวเฮียโอมตายหายแล้ว
โดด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 
ไปกูไปไปกูไปเลย
ก็ต้องปล่อยแล้วมั้งทรงนี้มันชุบไม่ได้
ปล่อยได้
เอาเรื่องไหวที่ท็อปแม่งผ่านคืนนี้ได้วะแม่งโกงความตาย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยกูจะฆ่าตัวควยเลยไม่ได้เลยเหี้ยมึงกูบอกกูผ่าน กูผ่านไม่ได้ใช่กูผ่านไม่ได้เว้ยกูจะกูจะตายไง
โดน sniper ด้านหลังไอ้เหี้ยโดนหินปาเข้าหลังเลย
ควย ไอ้เหี้ยคือกูทำยังไงอะไอ้สัตว์เหี้ย แปดสิบล้านตัวไอ้สัตว์
ไปกูชุบพวกมึงแล้ว
แม่งเอ้ยกู
เอาเกิดที่กูทำไมเนี่ย โอ้โอ้โห
วันนี้ วันนี้มึง
มึงเล่นไอ้นี่เกมไม่จะชุบไปท็อปก่อนไอ้เหี้ยชุบกูทำเหี้ยอะไรโอ้ยโอ้
วันนี้มึงทำอะไรได้
โอ้โอ้
กูชุบกูชุบสองตัวเลยนะ
มันชิวสองคน
โอ้
ตายแล้วเหรอ
เอาตายหา
ไม่มีอาวุธไม่มีเหี้ยเลย
<laughs>
โอ้โยเนียไอ้เหี้ย
ขอนทอไอ้เหี้ยขอนทอ
เอาจริงแล้วเราควรจะรี
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแต่ให้พึกไอ้ไอ้พึกพึกไอ้พึกให้ท็อปมันฝึกฝีมือ
มึงว่าไงวะ
ให้ท็อปมันฝึกฝีมือตรงนี้
อ้า
โอ้โหดูเลือดมัน
กลายเป็นศพแล้ว ไอ้สัสไอ้เหี้ยฝึกฝีมือไอ้เหี้ยกลายเป็นศพแน่เลยกูอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
กูกูเลยเหนื่อยใจกูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เล่นเกมที่ยากที่สุดในโลกไอ้เหี้ย
ชาวบ้านมันช่วยเราตอนไหนได้
เหนื่อยใจว่ะมอนตีกูสองทีกูนอนไอ้เหี้ยกูตีมอนสิบทีกว่าจะนอนไอ้เหี้ยเก
มันอยู่ขอบแมปทางบนโอเคกูจำได้ละ พัดเพาะไอ้ท็อปมา
มหลังอะ
ไอ้ท็อปมาไอ้ท็อปมา
ไอ้ท็อป ไอ้ท็อปอย่าท่าเหี้ยอะไร
ท็อปเออ เมื่อกี้เนี่ย
นั่นกูเหรอวะน่ะ
ไอ้ท็อป
ไอ้ท็อปอยา
นั่นกูเหรอวะน่ะ
ใช่ใช่
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป อะไรอีกอะไรอีก มาดิไอ้สัตว์มาดิไอ้เหี้ยกูไม่ยอมมึงหรอกไอ้ควาย
โอ้เป็นอะไรวะน่ะ
กูไม่ยอมมึงหรอก
โอ้เป็นอะไรวะน่ะ
โอ้โหโอ้โห
ตัว
อย่า
ตาจะเป็นอย่างนั้นวะน่ะ
เอาไหมเอาไหมมึงเอาไงกับกู
อาเดียนไง
มาละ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 
มาละ
โอ้ โอ้
ถ้าเฮียนั่น
โอ้
ยพระจะแจก
วันช็อตนะเว้ย
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่
เรียนมียา
ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบท่าเหี้ยพวกเหี้ยนี่โอ้ย เป็นบอสที่กูไม่อยากสู้ด้วยที่สุดแล้วไอ้สัตว์ โอ้ย
บินเลย